ATLAS สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอมอรีแอคนะครับผมวันนี้เราจะมาดู ATLAS at Play EP ที่ สิบ กันจ้า <laughs> ตอมอรีแอค เนื่องในโอกาสวันคริสต์มาสวันปีใหม่ต่างๆนะครับผม ATLAS ได้ปล่อย ATLAS at Play EP ที่ สิบ มานะครับผมซึ่งเขาจะมาทำอะไรในเทศกาลคริสต์มาสนะครับผมเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะจ๊ะกับ ATLAS at Play EP ที่ สิบ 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 <laughs> ตอมอรีแอค
ซานต้าสอน
มี เออ เออ กู
ไม่พี่หมดเลยเหรอ สวัสดีครับพวกเรา
ATLAS
ครับน้อง
ๆครับผมต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ ATLAS at Play
ต้องบอกเลยต้องบอกเลยว่าวันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศอะไร
ใช่
เป็นบรรยากาศที่ต้องเรียกว่า festive สุดๆ
ว่ามันเป็นเทศกาลคริสต์มาสนั่นเองแล้ววันนี้เรามีเกมมาให้เล่นด้วยทั้งหมดสองเกมสองเกม
อะไรวะ
อย่างนี้เราไปดูกันเลยครับ
โอ้พี่เจษ น่ากินจับเวลากินมัชเมลโล่ที่วางอยู่บนหน้าผากสามารถใช้วิธีไหนก็ได้แต่ใช้ไม่เด็ดขาดใช้เวลามากที่สุดแพ้
เอาหน้ากินอ๋อ คือให้เราวางอันเนี้ยไว้บนหน้าผากก็ทำไงก็ได้ให้มันเข้าปาก
เออมีความ
ไม่ใช้มือ ต้อง ใช้หน้าแบบ
เออเออเออเรียนรู้เอางี้เราเริ่มจากนี่เลย นี่ เรียนรู้เยอะแล้ว ต้องอะไรเยอะ
มันยังไงวะเพื่อน
มันง่าย
มันมีอย่างที่หลังทำแล้วมันน่าสนใจมาก
อะไรอ่ะ
เริ่มครับ เราจะใช้เทคนิคฟุตบอล
จับเวลาครับไป
เราใช้เทคนิค
เออเว้ยเออเว้ยความมด
อะไร
แชท
วิธีปกติ
อุ้ย งับงับ
ไม่ work
ลิ้นลิ้นพี่เจษลิ้น ไอ้
เหมือนคนหลับแล้วฝันร้าย
เมื่อเราแล้วฝันร้ายมามือ
เอาแล้ว
เอาแล้ว เป็นสัญญาณที่ไม่ดีเท่าไหร่
เอาแล้ว
ลิ้น วู้ วิไม่ถึงครึ่งนาที น้ำมันอะไรอ่ะ ว้าย อุ้ย ครึ่งนาทีสามสิบวิ
ไม่ยากมากหนา
อ๋อไอ้ลิ้นกลับมาถึง
ต้องนิ่งๆไม่ต้องอะไรมาก
เออเกือบนาที
ลิ้นพี่ลิ้น ลิ้น
พี่เจม ลิ้นอะพี่เจม อ้า
เหมือนปลาขึ้นแบบว่ามันขาดอากาศหายใจอ่ะ
เออเฮ้ยพี่จูมาได้แล้ววันเนี้ย
ตกมาก่อนแล้วลิ้นมา เหมือนคนละมือจริง
กดเลยนะ ยิ้มหุบยิ้มหุบ ยิ้มหุบยิ้มหุบ
ม้วน
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ว้าย
ต้องได้แลบลิ้นพี่แลบลิ้นพี่ใช้ลิ้นให้เป็นประโยชน์ผมว่าพี่พี่ต้อง
เกือบไป
ผมว่าพี่พูด
มาได้พี่จูนอ่ะ
ตำแหน่งโคตรดี
หลังเอียงหัวนี้เอียงหัวงั้น
เฮ้ยนั่นแหละนั่นแหละเพื่อนนั่นแหละเพื่อน
ดีครับเอียงหัวงั้นแหละอย่าอย่าอย่าโต๊ะขึ้น
เฮ้ยอย่าอย่า
หัวหัวนะหัว
อะไรอ่ะน่ากินจังเลย
รอสามนาทีกึ่ง
เอาลิ้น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 แตะเอาลิ้นแตะ
ห้านาที
ยอมแพ้ได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวได้แล้วได้แล้ว
โอ้ย
A few moments later.
อุ้ยยัง พี่ตานะลองกันขยับมาที่ม่านจมูกดิ ไปไปนี่ด้วย
ยอมแพ้ได้ไหมอ่ะ
พี่โจพี่โจ
เป็นหัวไปฝั่ง
กลัวตกเลยกลัวตก ว้าย สิบหกนาที แอดเพลย์
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมน่ากินซึ่งผู้ชนะก็คือคนที่ทำอะไรที่สุด
ไม่อันอันนี้อันนี้ผู้ทำเวลาได้เยอะที่สุด
ไม่มีการบวกเลขก่อนเลขเยอะก็ต้องชนะดิ
ก็เนี่ยบวกกันทุกคน
อ่ะใครครับใครชนะครับเมื่อกี้
ผม
ให้เกียรติว่า
ไปได้ประมาณยี่สิบเจ็ดวิ
เราแต่ของพี่สิบหกเลยนะ
สิบหกวิอ่ะ
สิบหกนาที
อ่ะลองลองมาก็จะเป็นน้องแพทนะครับน้องแพทนิดเดียวเองเกือบ
ถือว่าหนึ่งวิ
ถ้าเกิดผมไม่สวดมนต์นี่ก็ชนะแล้ว
เออ
ไม่เกี่ยวเกี่ยว
อ่ะแล้วก็ค่ะแล้วก็ภูมิแล้วก็เจส แล้วก็มิออนเออร์วิน อ่าซึ่งคนแพ้นะครับก็ต้องเก็บกินที่พื้น
โอ้ แรงมาก
งั้นเดี๋ยวผมจะไปหาเพื่อนมาทำโทษกับผมคนหนึ่งนะครับไปดูกันเลยครับ
ดูชมัชเมลโล่ใช้หลอดที่ได้รับดูดมัชเมลโล่จากในชามไปแก้วในเวลาสิบหนึ่งนาทีเดี๋ยวเราน้อยที่สุดแพ้
ครับผมนี่ก็คือเกมที่สองพวกเรานะฮะก็คือจะให้พวกเราเนี่ยเลือกแก้ว แล้วข้างในจะมีหลอด อยู่ซึ่งมันไม่เหมือนกันแต่ละหลอด
แต่ละชนิด
ใช่แต่ละชนิด
อาจจะเป็นบางอันหลอดยาว
บางอันหลอดสั้นบางอันหลอดใหญ่บางอันหลอดเล็ก
ใช่แล้ว
เราจะใช้หลอดย้ายมัชเมลโล่กันหนึ่งนาทีใครได้มากที่สุดคนนั้นเป็นผู้ชนะครับผม
อุ้ยแสดงว่าส่วนของเกมนี้คือโชคเหมือนกันนะว่าเราจะได้หลอดแบบไหน
ใช่แต่ทุกคนเล็งครับว่าอยากได้แก้วไหนกัน
พี่นับหนึ่งสองสามแล้วหยิบหลอดพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม อ่ะโอเคเปิดทีละคนนะเปิดทีละคนนะไหนก่อนกันไม่ได้อะไรเปิดดูดิ
ได้กระดาษในการดู
ได้อะไรครับ
หลอดสั้น
ดีโชคดีถือว่าโชคดี
อุ้ยหลอดสั้น
หลอดสั้นคืออะไรอ่ะ
โอ้ยหลอด
ผู้ชมเอง
สั้นเกินดี
หรอ
แรงน้อยอ่ะ
ได้ครับหลอด
อ่ะเอาไว้ให้
อ๋อนี่หลอดสีแดงคริสต์มาสคริสต์มาสโอเคโอเคถ่ายรูปสวย
อ่ะพี่เจนไหม
ใจไม่ดีเลยว่ะ
หลอด หลอดคูณสาม
หลอด
หลอดคูณสาม
ผมว่าเราเจอคนแพ้
ทำไมผมว่าไม่ไม่แพ้แน่ๆ
เจ็ดหลอด
หลอดกระดาษ
หลอดกระดาษ
ช่วยเข้ามาได้หลอดกระดาษ
หลอดกระดาษมันจะเปื่อยปะ
แต่หนึ่งนาทีไม่น่าเปิด
พี่จู
หลอดแตก
หลอดแตกฮะ
แรงมาก
โอ้
โอ้ยเจอคนแพ้อีกแล้ว
แพ้อีกแล้ว
หลอดชานมไข่มุก
อุ้ย
อันนี้
ผมชอบกินขนม
อันนี้คือชนะแน่นอน
ผมนะผมนะ
หลอดเหล็กปะ
หลอดสแตนเลส
หลอดสแตนเลส
หลอดสแตนเลสก็ได้อยู่
นี่นะครับผมทุกคนได้หลอดของตัวเองเรียบร้อยเริ่มเลย So we have only one minute
หลอดนี้น่าจะชนะได้อยู่
เอานะแอปที่เนี่ยไม่เคยชนะเลย เออตั้งแต่แบบเป็นอะไรบ้าง
โอ้ย
ยอมแพ้ได้ไหมอ่ะ
ตกลงก่อนแล้ว
โอ้ย
ขอลองขอลองดูดลงมา อืม เต้นเลยเต้นเลยเต้นก็สาวมา
เออ
เครียดอยู่ครับตอนนี้กลัวแพ้
โค
นับห้าสี่สามสองจับเวลา
มันแบบเหมือนที่ดูดฝุ่นแล้วบอกอย่างเงี้ย
เฮ้ย ระวังแก้วร่วง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ต้องดูดแรงอ่ะ
เฮ้ยมันง่ายเลยเหรอ
อุ้ยของแพทน่าจะง่ายเพราะมันไม่ฟีบ
มันแบบมันแน่นเนาะเห็นปะ
มันแน่น
ลูกใหญ่สองสองลูกติดอ่ะ
เฮ้ย
เออไม่ต้องก้มไม่ต้องก้ม
ตัดทุกหลอดมันคนหนึ่ง เร็วอีก
ของพี่จูปวดโหดร้ายอ่ะ
ยอมไม่ภูมิเหรอ ชีวิตเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับยอมใครนะเว้ย
เออ
แค่นี้จะยอมเหรอม้วน
เออ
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 ขึ้นไหม
พี่ไม่เกี่ยวกับถามดิ
โอ้โห
ต้องดูดแบบ continue อ่ะ
ค้างนานดูอย่าค้างนาน
ต้องดูดแบบ continue อ่ะพี่จูอ่ะ
เฮ้ยเก่งมากเก่งมาก มุกไปเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยแต่เขานิ่งนะเขาไม่ทำใครเลย
เขานิ่งมากเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ย ไอ้มันหนักมาก่อนนะ
มันเริ่มมากเลย
เฮ้ย
เอาอีก เร็วอีก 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 เร็วอีก
ดูจานให้พี่ดูเลยดีกว่า
เร็วอีก
อาจจะเฮ้ย
อันนี้หลอดแตกเหรอทำไมมันไม่เสียวะ ทุกคนอาจจะไม่เคยรู้พี่พี่จวนดำน้ำได้มันครึ่งชั่วโมง ซึ่งปอดเขาขยายใหญ่มาก
ใช่
เพราะว่าปอดบวมอืมตรงนั้น
เติมกำลังคู่ต่อสู้
เออ
เปื่อย
เจ็ดหก
อุ้ย
สี่สามสอง
แกนึงแกนึง
มันติดอ่ะ มันติดแบบติดจานอ่ะ
วางเทียบกัน พี่จู อ่าดูจากปริมาณแล้วคิดว่าใครแพ้ครับวันนี้
อ๋อน่าจะพี่ภูมิไม่ไม่น่าแพ้
ยากนะเนี่ย โอ้ย
ยากยากอีก
center ด้วยคุณแม่
center
เชียวพี่จูเนี่ย
พูดเลยว่าเป็นคลิปที่ตั้งแต่ต้นเกมยันท้ายเกมได้ยินแต่เสียงจูที่พูดว่าเฮ้ย เฮ้ย
ยอมแพ้ได้ไหมอ่ะ โอ๊ย
ก็พี่จูนะครับแพ้สองเกมเพราะฉะนั้นแปลว่าต้องลงโทษสองอย่าง
เฮ้ยสองอย่างเลยเหรอ โดยบทลงโทษเนี่ยเดี๋ยวจูต้องเป็นคนเลือกเองด้วยถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูเลยครับ
กลับมาแล้ว
โอ้ my god
ก็เข้าสู่ช่วงบทลงโทษนะครับซึ่งมันมันคืออะไรครับ
มันจะเป็นเหมือนกับว่าคุณจะต้องดึงเชือกแบบที่ไม่รู้ว่าจะเป็นอันไหนก็แล้วแต่พอดึงแล้วมันก็จะลากเข้ามา อันนั้นแหละคือสิ่งที่คุณจะต้องได้
คือเหมือนกล่องสุ่มว่างานจะเป็นแบบดึงสุ่ม
ใช่
ซึ่งมันมีอะไรบ้างเนี่ยดูซิ
เออ
อ่าอันแรกเลยดีกว่า โดนัท
ยังไม่รู้แต่เมื่อไหร่อยู่จะมี
ใจเออ
คือมันอาจจะดูเป็นโดนัทปกตินะ
โดนัทเกลือแน่เลยอ่ะ
พี่จูต้องกินให้หมดภายในคำเดียว
โอ้ย
อันนี้ก็คือมะนาวครับเอื้อมันนี่
ก็คือเอามะนาวอมเข้าไปสามลูกในปาก
ไม่ใช่ก็มีน้ำมะนาว
ก็คือเราได้คั้นน้ำมะนาวจากอันนี้เรียบร้อยแล้วครับก็เรื่องแรกนี้ก็ต้องต้องกิน
แล้วนั่นคืออะไรอ่ะ
มาทุกงานเลยเนี่ย
มาทุกงาน
เราคุ้นเคย
เนี่ยในไลฟ์ล่าสุดอ่ะทุกคนโดนหมดเลย
เออ
ยกเว้น
ซึ่งคนนี้ก็เป็นคนทำ
ใช่
มาดูกันว่าเราจะได้แก้แค้นเขาหรือเปล่า
เออ
กรรมตามสนองหรือเปล่า
กรรมตามสนิมพอ
มีอะไรอีก
แล้วแป้งสีฟันเนี่ยมายาสีฟันเนี่ยมา
บาซาบิ
แล้วเนี่ยเราวิปครีม
ของโปรดพี่จู
นี่คืออะไรนะ
วิปครีม
อ๋อ
พี่จูพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
สำหรับบทลงโทษสองอย่าง
ถามถามพี่จูดีกว่าพี่จูอยากได้ไหนมากที่สุด
พี่เหรอพี่อยากได้น้ำมะนาวครับ
เขาชอบกินอยู่แล้ว
ใช่ครับเป็นคนชอบกินเปรี้ยวผมต้องเลือกสองเส้นถูกป่ะ
ทีละเส้นนะ
เส้นเดียวก่อนเส้นเดียวก่อนอ่ะ
เลือกเส้นไหนอย่างเส้นนี้พูดถึงนะ
เส้นนี้
เส้นนี้
อ่ะคุณจับเขาจับแก้วไว้นะ
ตื่นเต้น
เห็นแล้ว
เห็นแล้วใช่ไหม
ดึง
ไปดึงไปดึง
ดึงเลยดึงเลย ดึงเลยหนึ่งสองสาม
ดึงเลย
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เห็นได้ไหม
เอ้
จะมีใจ
อ่ะเชือกเส้นที่สอง
ไม่มีใครละมามีละมา
อันนี้อยากให้ได้วิปครีมเนาะทางเมื่อกี้นั่นโดนะ
หนึ่งสองหนึ่ง
แล้วไปแล้ว
เย้
ตามสนิมจริง
คือต้องเอาเครื่องช็อตไฟฟ้าไปช็อตโดนัทแล้วให้คิวกิน
คือระหว่าง
ไม่ใช่เขาให้ช็อตช็อตตอนกิน
อ๋อ
ไม่ก็สองอันนี้ไม่ได้ที่เหลือทำสามอย่าง
ไม่ใช่เขาให้เอาโดนัทออกมาช็อตให้ถูก
ไม่ใช่แล้วก็กินเส้นนี้
อ่ะเรามาเริ่มบทลงโทษกันเลยดีกว่า
เอาไหนก่อนพี่จู
เฮ้ยไม่เราคอมไบไปเลย
กินไปด้วยกินไปด้วยช็อตไปด้วย
ช็อตไปด้วย
เฮ้ยอันนี้ดี
ย้ำอีกครั้งนะครับว่าเครื่องนี้นะครับปลอดภัยค่ะจะตกตกใจนิดนึงแต่ว่าเราจะไม่แรงจนเกินไปอ่า
เอ็นดูพี่จู
มันติดอ่ะมันติดติดจานอ่ะ
พี่จู
เอ็นดูพี่จู
เพราะฉะนั้นแปลว่าต้องลงโทษสองอย่าง
เอานะแอทเท่ไม่เคยชนะเลยตั้งแต่แบบเป็นอะไรบ้างโอ๊ย
จบไปเรียบร้อยสำหรับ ATLAS at Play
นี่นี่ก็คิดว่าน่าจะเป็น at Play อันสุดท้ายของปีนี้ป่ะ
ใช่
ใช่ก็อวยพรปีใหม่ไปเลยแล้วกันนะครับผมก็สำหรับคนที่จะเดินทางไปวันปีใหม่ที่ไหนนะครับผมก็เดินทางปลอดภัยนะครับแล้วก็ถ้าง่วงก็พักหลับก่อนอะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดินทางนะครับ
ก็คือขับขับแล้วก็
จดครับ
เราลองอวยพรแบบที่ที่ไม่ใช่แบบอวยพรทั่วไปไหม
ได้
ยังไง
แต่งเป็นกร
หนึ่งสองสามปีใหม่ปีนี้
โอ้มวน
ต้องมีความสุข
เออ
แล้วทุกข์หายไป
เออ
อยู่ไกลไม่ห่วง
เออ
สะบัดพวงพวงแขน
เออ
มีแฟนหรือยัง
เออ
แล้วเดี๋ยวย้อนกลับนะ
ยังไม่มี
มีแฟนหรือยัง
หมดกันชีวิต
เออ
อ่ะย้อนกลับย้อนกลับ
ย้อนกลับย้อนกลับของการชีวิตถ้าคิดทิ้งเรา
เธอเฉาเหงาไหม
เอออะไรวะ
ปีใหม่
ปีนี้
ปีใหม่มาไวเออ
หัวใจชุ่มฉ่ำ
เออ
เสียงกระห่ำ
เออ
บัมบัม
ไหนจบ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 
เสียงกระห่ำบัมบัมกระหม่ำซึ่งโฮกระหม่ำซึ่งโฮ
อะไรวะ ตอมอรีแอค ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ ATLAS at Play อี พี ที่สิบ นะครับผมสนุกสนานตามสไตล์ ATLAS เหมือนเดิมนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขในปีใหม่ปีนี้นะครับผมก็ยังไงก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับผมตอมอรีแอคเป็นกำลังใจและเป็นความสุขให้ทุกคนอยู่เสมอนะครับผมโอเคครับผมวันนี้หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับ ATLAS at Play ตอมอรีแอค อี พี ที่สิบ นะครับผมยังไงวันนี้ตอมอต้องขอตัวกล่าวลาแล้วนะครับผมสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะอยากให้ react คลิปไหนอีกอย่าลืมไปแนะนำในกลุ่มหรือว่าแนะนำใต้คอมเมนต์ได้วันนี้ไปแล้วอันยอง